ตอนที่ 55 หลังเกม
เห็นแล้วใช่ไหมล่ะครับเจ้าเด็กคนนั้นน่ะสุดยอดอย่างที่ผมบอกเลยใช่ไหม
ฉันกลับแล้วนะ
เอ๊ะจะกลับแล้วเหรอครับรอด้วยสิ บางทีเจ้าเด็กนั่นอาจจะเล่นเข้าขากับเมฆได้ดีกว่าคนอื่นๆอีกนะครับ นะคุณซิโก้
ถ้าตัวเยาวชนรอบหน้าจะลองเรียกติดทีมดูแล้วกัน
จบการแข่งขันครับเทพอุดรเอาชนะประกายดาวไปได้3-2
ฮุเร่
ยอดไปเลยกาลา
เกือบยันได้เสมอแล้วเชียวเฮ้ย
โอ้ยแพ้จนได้
ทั้งหมดเป็นเพราะแกคนเดียว ถ้าเพลย์สุดท้ายนั่นแกเล่นได้ตามแผนทีมก็จะมีแต้มแล้ว
พอเถอะกล้าไม่ใช่ความผิดของใครคนหนึ่งหรอกฟุตบอลเราเล่นเป็นทีม ชนะด้วยกัน แพ้เราก็แพ้ด้วยกัน
กัปตัน
โดนโค้ชบ่นแน่เลย
เอาทุกคนดื่มน้ำกันซะ อย่ามาทำหน้าหงอยแบบนี้นะเว้ยไอ้พวกเด็กเว้น พวกเราเน่ะยังไม่ได้แพ้ทัวร์นาเมนต์สักหน่อย การทำสงครามไม่จำเป็นต้องชนะทุกศึกหรอกคนที่ไม่เคยพลาดคือคนที่ไม่มีประสบการณ์ และประสบการณ์จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเข้าใจไหมทุกคน
ท็อปจะไม่ร้องไห้ในสนามอีกแล้วนะ
นี่อย่ามากวนทีนนะ
เจ๋งไปเลยพวกเรามาฉลองให้กับชัยชนะกันเถอะ
กาสลองไอ้ยาสำเร็จแหมขั้นหนึ่งแล้วนะ
กาแลอาจารย์ขอคุยด้วยหน่อยสิ
สงสัยอาจารย์ยังโกรธเรื่องโดนใบแดงอยู่แน่ๆเลย
คงไม่หรอกมั้ง
ข้าผ่าตัดรักษาอาการป่วยของน้องสาวเธออาจารย์ออกไปให้แล้วนะ
จะได้ถึงหู้ละครับ
ตอนที่หมอมาหาเธอที่นี่อาจารย์ได้ยินหมดแล้วล่ะเธอก็น่าจะบอกกันบ้างพอดีครูเพิ่งขายรูปวาดได้ในตลาด NFT นะ
ยินดีจัดหนักครับอาจารย์ บุญคุณตีนี่ผมจะบ่ลืมเลยครับ
งั้นก็ ไปให้ถึงรอบชิงแล้วกัน
เอาละวันนี้พอแค่นี้แยกย้ายกันกลับได้ เจอกันสนามซ้อมวันพรุ่งนี้ตอนบ่ายๆกันแล้วกันนะกลับบ้านดีๆล่ะอย่าทะเลทลายนะ
ขอนอนให้เต็มอิ่มหน่อยเถอะ
วิน วันนี้กลับด้วยกันไหมเดี๋ยวให้พ่อไปส่ง
จะดีเหรอ เบียดที่พี่โรมหรือเปล่า
ไม่หรอกวันนี้โรมเขาขอกลับเองรีบไปขึ้นรถเลยอย่ามาลีลา
จะว่าไปเจ้าลูกเขยเราไม่ได้กลับด้วยกันนานแล้วเนอะ
ขอโทษนะยาซิด ขอโทษที่เอาชัยชนะมาให้ตามที่สัญญาไว้ไม่ได้
ไม่เป็นไรเลย เรายังไม่ได้ตกรอบสักหน่อย ฉันถือว่าชัยชนะที่นายบอกมันคือจากนัดชิงชนะเลิศแล้วกัน
ยาซิด
อย่ามากอดกันในนี้นะ
พูดอะไรนะพ่อบ้า
เฮ้ยหยอกเล่นนะทำไมต้องเขินขนาดนั้นด้วยเล่า
ดูสิดูสิผลแข่งขันอีกคู่ในกลุ่มเรา
โถทำมาเป็นเปลี่ยนเรื่อง
บุรพาพยัคฆ์เอาชนะสาธิตพิชิตชัยไป1-0 ถึงจะชนะกันที่ลูกเดียวแต่ การทำฟาวล์และใบเหลืองปลิวว่อนเลย
ทั้งหมดแถวตรง
วันนี้พวกนายไม่ได้ทำตามแผนฉันทำให้ทีมต้องพ่ายแพ้เพราะฉะนั้นพวกนายจะต้องถูกลงโทษที่ทำให้แต้มหายไป
เฮ้ยเพิ่งจะแข่งเสร็จจะไม่ให้พักหน่อยหรือไง
นั่นสิ
คนอื่นวิ่งรอบสนาม20รอบเป็นการลงโทษส่วนพวกนาย2คนคนละ50รอบฟุตบอลมันกีฬาของลูกผู้ชายเว้ยอย่ามาหน่อมแนมโอดครวญหน่อยเลย นัดหน้าถ้าพลาดอีกแล้วก็ฉันจะหักขาพวกนายแน่
สมกับเป็นสาธิตพิชิตชัยทีมที่เราต้องเจอนัดต่อไปจริงๆ
โปรดติดตามตอนต่อไป
หากชื่นชอบการ์ตูนเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะคะ